สวัสดีค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงพัทราพรสำนักบ้านโคก
ดิฉันเด็กหญิงกรวรรณมิพลับ
และกับผมเด็กชายวิศวะชินคำ
พวกเราเป็น
ตัวแทนของโรงเรียนหนองตูมหนองเหลือมค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทำการแสดง Science at Home
ซึ่งเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์ง่ายๆ ที่น้องๆนั้นสามารถทำตามเองได้ที่บ้านครับ
แบบแรกของเรานั่นก็คือ
คือ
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 ไข่ลอยน้ำนั่นเองค่ะ
เย้ มีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างคะพี่เชียร์
ค่ะ ก็จะมีบีกเกอร์สองใบนะคะ ไข่ไก่สองฟองค่ะ แล้วก็น้ำค่ะ
มีวิธีทำอะไรบ้างคะพี่เชียร์
ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะเทน้ำลงในบีกเกอร์ทั้งสองใบค่ะ ค่ะ แล้วเรามาดูผลเฉลยนะคะ เพื่อนๆทางบ้านสังเกตเห็นอะไรบ้างไหมคะ
ว้าว
ว้าวว้าวมันเป็นได้ยังไงคะพี่เชียร์
อ๋อ ก็เพราะว่าบีกเกอร์แรกนะคะ ความหนาแน่นของไข่ไก่มีมากกว่าความหนาแน่นของน้ำค่ะ จึงทำให้ไข่ไก่จมค่ะ ส่วนบีกเกอร์ที่สองนะคะ เราใส่เกลือลงไปค่ะ จึงทำให้ความหนาแน่นของน้ำเกลือมากกว่าความหนาแน่นของน้ำธรรมดา จึงทำให้ไข่ไก่ลอยได้นั่นเองค่ะ
อืมน้องก็สามารถทำตามเองได้ที่บ้านด้วยเป็นแลบที่ง่ายมาก และวันนี้พี่ปอมีแลบอะไรมาแสดงให้เพื่อนๆทางบ้านดูล่ะครับ
อยากรู้ก็ไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
แลบของเรานะคะมีชื่อว่า
ว่า
ชื่อว่า
ว่า
สีเต้นระบำเองค่ะ
เย้ แล้วสีเต้นระบำเนี่ยมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างคะพี่ปอ
หนึ่งนะคะ จานก้นลึกค่ะสองนมจืดสามน้ำยาล้างจานสี่สีผสมอาหารห้าที่หยดสีหกคัตเตอร์บัตค่ะ วิธีทำนะคะหนึ่งเทนมลงไปในจานค่ะสองหยดสีเลยค่ะหยดสีตามที่ชอบเลยค่ะหยดเดียวนะคะสามนำคัตเตอร์บัตมาจุ่มกับน้ำยาล้างจานค่ะ น้องๆสังเกตดูนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้สีเต้นระบำ
แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะคะพี่ปอ
ในหลักการนะคะ ในนมจืดมีโปรตีนไขมันและธาตุต่างๆค่ะ ส่วนน้ำยาล้างจานนะคะ เป็นตัวกลางที่ทำให้ไขมันและโปรตีนแตกตัวกัน ส่วนสีผสมอาหารนะคะ ไขมันและโปรตีนกระจายตัวให้เห็นง่ายขึ้นค่ะ
และพี่ปอนี่ก็น่าสนใจนะครับ ถึงว่าล่ะทำไมเราถึงต้องใช้น้ำยาล้างจานในการล้าง เราใช้น้ำเปล่าล้างไม่ได้ แต่สิ่งที่คุณเหมือนกันนะครับที่ใช้ล้างความมันได้เนี่ยก็จะมีผงซักฟอกน้ำยาสระผมสบู่แล้วก็โฟมล้างหน้านั่นเองครับ
แล้ววันนี้พี่ออยมีอะไรมาโชว์คะ
วันนี้มีพี่ออยนะครับมีแลบที่มีชื่อว่า
ว่า
น้ำดูดเทียน เทียนไขดูดน้ำนั่นเอง
เฮ้
ถูกแล้วครับครับ วัสดุอุปกรณ์ของเรานะฮะอย่างแรกเรามีจานครับจานขนาดแบบก้นลึกต่อไปมีเทียนมีแก้ว มีน้ำที่ผสมสีผสมอาหาร และอย่างสุดท้ายไฟแช็กครับ
แล้ววิธีทำล่ะคะพี่ออย
อย่างแรกเลยนะครับเรานำเทียนไขเนี่ยไปตั้งไว้ตรงกลางของจาน ต่อไปเนี่ยเราจะทำการเทน้ำที่ผสมสีผสมอาหารลงไป เทลงไปเลยนะครับ ต่อไปเราจะทำการจุดไฟครับ และขั้นตอนสุดท้ายเราจะทำการเอาแก้วเนี่ยคว่ำลงไปกลางเทียนวางไปเลยนะครับ
มาดูกันค่ะ
โอ้
มันไปได้ยังไงคะพี่ออย
โดยหลักการนะครับ เนื่องจากในแก้วที่เราคว่ำไปเนี่ยมีก๊าซออกซิเจนอยู่ ทำให้ก๊าซออกซิเจนภายในนั้นถูกเผาไหม้จนหมด ทำให้เทียนดับลงความดันอากาศภายในเนี่ย จะมี น้อยกว่าความดันอากาศภายนอกทำให้ความดันอากาศภายนอกเนี่ยดันน้ำเข้าไปในแก้วที่มีความดันอากาศภายในน้อยกว่านั่นเอง
ค่ะ พี่ขอฝากให้น้องๆ ตั้งใจเรียน อย่าลืมเข้าเรียนกันด้วยนะคะ
และวันนี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้วพวกพี่ๆก็ขอตัวไปเรียนออนไลน์เหมือนกันค่ะ ไปก่อนนะคะบ๊าย
บ๊ายบาย